สมเด็จพระราชินีเจตซุนเสด็จลงพระนามเยี่ยม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา วันที่ 12 ธันวาคม 2565 สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน เสด็จพระราชดำเนินมาทรงพระราชทานแจกันดอกไม้ และลงพระนามาภิไธยพระราชทานพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ความว่าถึงเจ้าหญิงอันเป็นที่รัก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก และข้าพเจ้า สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน พร้อมด้วยพสกนิกรชาวภูฏาน ขออวยพรอย่างจริงใจให้ท่านทรงหายจากอาการพระประชวรโดยเร็ว และมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นทุกวัน ลงพระนามาภิไธยสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โดยมีคุณหญิงจันทนีธนรักษ์ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เฝ้ารับเสด็จ